รีวิวไมค์สอนไร้สายหลังจากใช้มา 1 เดือนกว่าๆนะคะ ตอนนี้ก็เราก็ได้สั่งไมค์ไร้สายมานะคะ เป็นไมค์ที่แบบใช้คาดหัว แต่ตอนนี้ก็คือกล่องไม่รู้อยู่ไหนละ ไม่รู้ว่าเก็บไว้หรือว่าเอาไปทิ้งแล้ว <laughs> แต่เวลาเปิดมานะคะ ก็จะเจอไมค์ที่เป็นหน้าตาแบบนี้ ตอนแรกก็งงๆเหมือนกันว่า เอ๊ะ มันจะคาดหัวยังไงนะคะ ก็เลยมาเจอตัวนี้อ่ะ อันนี้จะเป็นที่คาดหัว วิธีการนะคะ แล้วก็ประกอบเข้าไป แรกๆดูไปก็จะประกอบยากนิดนึงนะ มันจะมีสลักอยู่ตรงนี้ เนี่ย แล้วเราก็ใส่เข้าไป แล้วก็ดึงขึ้นปุ๊บ อ่ะ ตอนนี้เริ่มง่ายละ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ อันนี้คือในส่วนของตัวไมค์เราก็สามารถแบบว่าเอามาคาดศีรษะอย่างนี้ได้เลย คาดหัวนั่นแหละ <laughs> เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีตัวรับส่งสัญญาณ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นรูแจ็ค 3.5 ที่มีขีดเดียว แล้วเขาก็จะแถมตัวนี้มาด้วยนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรล่ะ แจ็ค 6.3 ไหม ก็ไม่แน่ใจนะ อาจจะประมาณนี้ ซึ่งมันก็สามารถต่อเพื่อที่จะไปใช้กับลำโพงเครื่องใหญ่ได้นะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะใช้อะเราจะใช้แบบนี้มันก็ไม่สามารถที่จะมีเสียงออกมาได้เนาะดังนั้นสิ่งที่เราต้องมีนะคะก็คือตัวลำโพงนั่นเองค่ะสำหรับลำโพงที่เราใช้นะคะก็จะเป็นตัวนี้ ที่จริงตัวนี้ซื้อมามันจะมีไมค์ของมันแถมให้นะคะ แต่ว่าไมค์อ่ะจะเป็นไมค์สาย แล้วมันก็จะมีช่องเสียบตรงนี้ เป็นช่อง 3.5 เหมือนกันนะคะ เสียบได้เฉพาะไมค์นะ จะเสียบเพลงเสียบอะไรก็ไม่แน่ใจนะ อาจจะยังไม่ได้นะคะ ตัวนี้ที่จริงมันก็จะมีไมค์สายมา แต่ด้วยความที่แบบรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะพรุงพรัง เวลาที่เราแบบจะไปสอนอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็ต้องมีแบบมีสายคาดเอวใช่ไหม หรือว่าถ้าแบบวันไหนที่ใส่ชุดที่มีเข็มขัด เช่นชุดลูกเสือชุดข้าราชการอะไรเงี้ยเราก็สามารถเหน็บได้ เวลาเหน็บอะมันก็โอเค แต่เวลาคาดเอวอะรู้สึกว่ามันไม่ชอบ แต่ก็ใช้มานะ ใช้ทนเหมือนกัน ก็เลยแบบเดี๋ยวลองซื้อไมค์คาดหัวมาดีกว่านะคะ